บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผม หากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสาน ผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายโตนะครับ สำหรับคำว่าวิถีชีวิต แต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายโตแบบเป๊ะๆเลยครับ เพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจัก 10 เทื่อ อีก 20 เทื่อ สุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่า บ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใด บ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้ว 20 ปี 30 ปี แต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ย มันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับ บ่ได้บอกว่า เฮ้ย มึงบ่ต้องไปสู้ มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้ว กลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ย มันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ย กลับมา บ่แม่นครับ แต่ละคนมีภาระหน้าที่บ่คือกัน แต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกัน แต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผม แต่ว่าผมเชื่อว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ รู้สึกว่าทำงานแล้วมันลำบาก แวะกลับมาบ้าน แค่แวะกลับมาครับ แล้วก็มาเติมความสุขก่อนที่สิกลับไปสู้งานอยู่กรุงเทพฯ อยู่ต่างจังหวัดใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสู้ๆเด้อครับพี่น้อง บ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหละ ลาไปก่อน